3 2 1ไลฟ์
มาแล้วแต่ยังไม่มีคนดู
ครับผม
ให้มีคนดูก่อนไหมใครแชร์
เดี๋ยว
มาแล้วแม่ขึ้นละ
ก็ยัง
ครับ
ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันอะเริ่มไลฟ์แล้วอะ
อ๋อ โอ้โหไม่ให้โอกาสได้จีบน้องๆเลยเหรอเนี่ย
จีบแล้วรุ่นนี้ มองตาก็รู้แล้ว
ถือให้หน่อยดิใครไลฟ์เป็นบ้างอะ ถือให้หน่อยดิ แล้วก็ค่อยซูมไปใกล้ๆ
ได้ข่าวว่าวันนี้เรามีนักศึกษาฝึกงานฮะบอสครับนักศึกษาฝึกงานเขาจะมาขอฝึกงานที่นี่แต่บอกได้เลยว่า
จะฝึกกี่เดือน
จบจากโรงเรียนไหนรู้ไหมโรงเรียนหกฉากครับจานเนี่ย
ฝึกกี่เดือนเนี่ยเขาฝึกกัน2 เดือนนะ ฝึกกันตลอดชีวิตเลย
จะดีเหรอพี่
มาทำไมวันนี้ทำไมน้อง
เหมยหลินค่ะ
น้องคะแนน
น้องเหมยหลินน้องคะแนนนี่น้องขนุน
ขนุนเนี่ย
ไม่ได้คิดเอาไว้ น้องคณะ
รุ่นน้องอะไร ไอ้นั่นนี่ไป วันนี้มาทำอะไรอ่ะคะแนนโอ้ยอย่างนี้ให้100 คะแนนเลย เต็มเลยเต็มเต็ม เต็มร้อยเลยจ้ะ น้องแนนทำอะไรน้องเหมยหลินทำอะไร
วันนี้โปรโมทงานค่ะ Cup E Sexy Girl on Stage ค่ะ
เฮ้ยของพี่เป๊กสัญชัยนี่
ใช่แล้วค่ะ
จัดงานอะไรกันเนี่ยมีไลฟ์อะไรนะ
งานนี้มันเป็นการ live streaming ค่ะเหมือนคล้ายๆเหมือนกับไลฟ์สดนั่นเองค่ะก็คือให้คนนะคะเข้ามาซื้อบัตรรับชม
ซื้อบัตรชม live streaming
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าไม่ได้มีแค่2 คนนะวันนั้น
ต้องค่ะ
21 คน
โอ้ไวยพจน์เพชรสุพรรณเลย
โอ้โหทำไมมันพจน์อะไร
ตอน
21
ไม่ลิงไม่ลิงเมื่อกี้ไปกินผัดซีอิ๊วมาใช่ไหมลูก
ไม่รู้ได้ไงคะ
ซีอิ๊วติดตรงเนี้ย
เอาออกให้หน่อยสิคะพี่
ไม่ได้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 แต่งงานแล้วแต่งงานแล้วมีเมียแล้ว อ่ะ5 4 3 2ยังไง
ไม่ต้องนับเขาไลฟ์สดอยู่คุณไม่รอดนะฮะ
อะไรเมื่อกี้มาให้เอาออกให้หน่อย ร้อง
แม่ เข้าบ้านได้ยังพี่หนุ่ม
ไม่เข้า เข้าทำไมอ่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
งานก็จะจัดวันที่ 28
28 กุมภาพันธ์นี้
ใช่ค่ะงานก็จะเริ่มประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ทุ่มหนึ่งถึงงานก่อนได้ไหมเนี่ย ไปดูแบบสดๆเลยได้ไหม
มารอได้เลยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะขายบัตรวันแรกราคา299 บาทเท่านั้นเอง
ไม่ถูกจัง
ใช่แล้วถูกมากๆ
299 ถ้าอย่างพี่โหน่งเนี่ยดูคนเดียวอุดหนุนช่วยน้องเขาซื้อสัก
10 ใบ
10 ใบน้อยไป
โอ้ย10 ใบน้อยไปด้วย
น้อยไป
พี่ซื้อแค่10 ใบก็พอ
น้อย
ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็พี่เข้ามาใช่ไหมพี่ก็ส่งสติกเกอร์
10 ใบนี่พอไหมถามจริง พอไหมนี่พอจะจ่ายตังค์เขาไหม ในช่วงนี้นะ299 บาท
ก็2,990เอง
เหมือนเที่ยวงานวัดนะ299เหมือนเข้าบ้านผีสิงอ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่บ้านผีสิง แต่อันนี้ไปดูแบบความเซ็กซี่ของน้องๆทั้ง
เป็น Club E Club E
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้น้องคะแนนน้องเหมยหลินบอกว่ามีสติ๊กเกอร์คือเราสามารถ
สามารถส่งสติ๊กเกอร์ให้กับน้องๆร่วมสนุกได้ทั้งหมด
ร่วมสนุกได้
21 คนได้
มีใส่ชุดว่ายน้ำไหม
อุ้ยมีค่ะ
ดังๆมีไหม
มีค่ะ
โอ้โห
จริง
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนี่ต้อง
โอ้ย
มันของครบรายการ
ต้องจุดประทัดเลยเหรอ
ต้องจุดแล้ว
ต้องจุดเลย
ต้องเล่นสักหนึ่งดอกแล้วอันนี้มันต้องสองดอกแล้ว ดอกหลังด้าน อันนี้มากแล้วดอกหลังด้าน
ชอบตรงนี้
ใส่เป็นชุด
ยังไงยังไงมีวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
งานก็จะเป็นรูปแบบ live streaming ค่ะ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เริ่ม live streaming ตั้งแต่2ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ครับ
สำหรับใครที่อยากซื้อบัตรนะคะ ก็สามารถติดต่อซื้อได้เลยไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยหรือว่า
ไปซื้อร้านบะหมี่โหน่งได้ไหมซื้อที่ร้านบะหมี่โหน่งมีขายไหมบัตร
ได้ค่ะก็พี่โหน่งก็คือเหมาก็เหมาเลยไปแจก
พอไหมที่จะมีตังค์จ่ายค่าบัตรไหมเนี่ยเอา ไปเนี่ย
แฟนเพจ
ใบเดียวพอคนนึงอุดหนุนถือว่าแบบไม่ได้อุดหนุนนะถือว่าเป็นความเซ็กซี่ของน้องๆทั้ง 21 ท่าน แต่มีชุดว่ายน้ำใช่ไหม
มีแน่นอน
เอาอีกแล้ว
เรามีโชว์แบบ สุดแบบเด็ดมากเด็ดมาก
เป็นเต้นเหรอ
สองคนคิดไหมน้องเหมย
มากกว่านี้ก็มี
เป็นเต้นเหรอเป็นเต้นเหรอ
สองคนนี้คิดว่ามีส่วน
โอ้ยบอกเลยว่ากินกันไม่ลง
ทำไมอ่ะไม่ใช่ไก่ย่าง
แต่เรากินกันลงนะเธอ
โอ้
เฮ้ยบอกเขาทำไมล่ะ
พูดเก่งนะน้องเหมยพูดเก่งนะ
ดูชื่องานก็รู้แล้วว่าเป็นงานเซ็กซี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแต่ของที่แบบเซ็กซี่แล้วก็เป็นโชว์ที่แบบว้าวๆของ
คือใส่ชุดว่ายน้ำแน่นอน
โอ้โหห่วงอยู่ชุดเดียวเลยเนี่ย
ชุดไหนล่ะคะพี่
ห่วงอยู่ชุดว่ายน้ำชุดเดียวเลยพี่หน่ง
ใช่ไหม
ใส่แน่นอนค่ะ
เราต้องทำอะไรก่อนไหมก่อนใส่ชุดว่ายน้ำมันจะเล็ดลอดอะไรไหม
อันนี้เราก็จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆค่ะ
ส่วนโค้งส่วนอะไรมันจะเล็ดลอดออกมา
ซื้อบัตรได้ที่ไหนอะซื้อ
ดูความเซ็กซี่เลยใช่ไหม
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
หรือว่าจะติดต่อเบอร์โทรก็ได้ค่ะ 02 262 3456 ก็ได้ค่ะ
นี่จะติดต่อเบอร์เป๊กสัญชัยให้มาดื่มด้วยกันนะติดต่อ
หนูว่าก็
ติดต่อง่าย
ติดต่อง่ายกว่า
พี่ก็อยู่แถวเรียบด่วน
ไม่น้องบอยจริงๆแล้วอะ ทำไมถึงทำแค่ครั้งเดียวอะไม่ มีแบบสักสามรอบสี่รอบ
อันนี้ยังเป็นการเริ่มต้น
ชิมลางก่อน example
ไม่ผมว่าเริ่มต้นนี้บัตรก็จะเริ่มหมดแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ
คือดูสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีกี่ชุดที่ใส่กันเนี่ยอยากรู้
โอ้โห
ชุดว่ายน้ำมีไหม
มีถามไปแล้ว
มีชุดว่ายน้ำแน่นอน
เน้นมากเลยอ่ะ
โชว์อยู่ชุดเดียวเลย
ไม่อยากเห็นโอ้โห21 คนเลยนะ
แล้วระยะเวลาในการ live streaming นี่นานไหมนานไหมครับ
ก็ประมาณชั่วโมง
เป็นชั่วโมงไหมชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะเล็ดลอดมานิดนึงว่าในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอ่ะทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มันก็อย่างแบบซีนแรกๆอย่างเงี้ยอาจจะมีโชว์ให้พี่แบบว้าว
ครับ
โอ้โห
นู่นนี่นั่น
โชว์
โอเคแล้วซื้อแล้วค่ะอยากดูต้องซื้อแล้ว
โชว์อะไร
พี่อยากให้โชว์อะไรคะ
ใจถึงจริงอีกดอก
ก็อยากดูบัตรราคา 299 บาทเท่านั้น
ไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงแล้วครับตอนนี้โชว์แต่ละชุดเนี่ยชุดแรกคือ
ชุดแรกก็จะมีทั้งเป็นชุดนอนชุดเซ็กซี่แล้วก็ชุด
ชุดนอน ชุดเซ็กซี่
ชุดนอนไม่ได้นอน
มีชุดแม่บ้านไหม
ไอ้บอย
อันนี้ก็ต้องดูกัน live streaming นะคะ
อ่ะวันไหนครับบอกมาเลยฮะ
28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องเริ่มจอง
จองบัตรก่อน
ใช่เริ่มจองเริ่มบัตรได้แล้วค่ะ
คือซื้อได้เลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสอีกนะคะเพราะพี่ๆที่ซื้อราคา
200
299 บาทเนี่ยก็จะได้ไปดินเนอร์กับพวกเราด้วย
เออ
ดินเนอร์ที่ไหนอะ
ดินเนอร์นี่สนใจมากพี่โดมอันนี้คือ live streaming นี่คือดูในจอ
คือตอนนี้ผมกลัวโต๊ะอะพังมากเลย
ใช่ไหมแต่ดินเนอร์นี่คือไปตัวต่อตัวเลย
ไปเจอกันเลย
ไปเจอตัวเป็นๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
21 ท่านเลยใช่ไหม
แต่ถ้ามีโอกาสโชคดีได้รางวัลก็คือได้ไปดินเนอร์กับน้องๆทั้ง 21 คน
ได้ไปดินเนอร์กับน้องๆทั้ง 21 คนใช่ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้ในการ live streaming ใช่ไหมคะเราก็ยังมีเกมด้วยเพื่อให้ท่านที่ทางบ้านได้ร่วมเล่นเกมสนุกๆกับน้องๆหรือว่าจะพูดคุยกับพวกเราก็ได้
ครับ ก็คือคอมเมนต์เข้ามา
แล้วขอเบอร์ส่วนตัวได้ไหม
คอมเมนต์ได้แล้วก็สามารถถามคำถามพวกเราได้ถ้าอยากรู้
โอ้โหนี่
คุณเป๊กสัญชัยคุณคิดได้ไงครับเนี่ยคอนเสิร์ตเนี้ยฮะไลฟ์แบบนี้มันหายากมากเลยนะฮะแล้วก็มีครั้งเดียว
นะ ครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดมันโอเคผมว่าโอเคอยู่แล้ว
ถูก
ผมอยากให้ท
มันก็อาจจะมีครั้งต่อไป
ำต่อได้ไหมทำไปเรื่อยๆเพราะอะไรกันแล้วแต่ช่วงเนี้ย
ได้ค่ะ
เครียด
ครับ
เราดูอะไรที่มันแบบเครียด
ซื้อคนแรกเลยใช่ไหมที่ซื้อบัตร
นะ
ต้อง relax relax หน่อยผ่อนคลาย
ผ่อนคลายสบายหูสบายตา
ชุดที่ใส่สีอะไรอ่ะชุดว่ายน้ำ
อาจจะแบบสีเนื้อก็ได้นะพี่
ว้าวยิงพร้อมกัน2 ดอก
เดี๋ยวหมดก่อน
เย็นไหวได้ไงหันไปก็ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ คุณเป๊กคุณนี่ช่างหาแล้วจริงๆเลย
เอางี้เดี๋ยวเขาบอกเพิ่มไปอีกโชว์หนึ่งไปร้องไก่ไก่เดี๋ยวน้องเขาเต้นรูดเสาพี่หนุ่มเป็นเสาแล้วก็ร้องด้วยเอาไหม
ได้แต่ทำอะไรได้หมดเลยขอให้ดู
ครับ
ไลฟ์นี้แล้วกัน
ครับผม
วันที่
28 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์นี้
28 บัต
สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะบัตร
รเท่าไหร่
299 บาทค่ะ
ถูกมากนะฮะลองเข้าไปดูนะฮะอย่าว่าอะไรแต่ลองเข้าไปดู
ครับ
เข้าไปดูเลยเพราะว่าคุ้มมีแต่คุ้มอย่างเดียวแค่299 บาทนะ ได้เจอน้องๆด้วย
ร้านเนี่ย พวกเราได้ด้วยนะคะ
มีการโหวต
ก็ส่วนตัวได้เหรอ
ไลฟ์ในเพจ
ส่งสติ๊กเกอร์
มีคนอยู่มา5 ล้าน
ครับ
จริงเหรอฮะเพิ่งเปิดเนี่ย
S21 ได้เลยค่ะ
เอาหนูเบอร์21
ถูกต้องค่ะ
น้องคะแนน
แต่วันนี้มันเช้าไป
อ๋อเบอร์1เลยโอ้นี่มาทั้งหัวทั้งท้ายเลย
จำง่ายๆดีค่ะ
แล้วทำไมไม่มาแบบพร้อมกัน21ท่านเลย
โอ้ยมันก็ต้องเก็บไว้แบบเก็บไว้ก่อน ค่อยๆทยอยออกมาค่อยๆทยอย
ทีละนิดทีละนิดใช่ไหม
วันที่ 28 เจอทั้ง 21 คนครบแน่นอน นี่ค่อยๆ
แต่ตอนนี้ผมอยากเจอเป๊กสัญชัยมาก ว่าเขาคิดงานนี้ได้ยังไง
อ๋อ
ว่าเขาคิดได้ยังไงว่าจะต้องมีแบบนี้ไลฟ์แบบนี้เอาสาวๆทั้ง21 คนเนี่ย
เข้าโชว์ได้
มาประชันความสวยกันมาโชว์ความเซ็กซี่ในไลฟ์นี้แค่299 บาทวันที่ 28 กุมภานี้
ครับ
คุณเป๊ก คิดได้ไงฮะ
พี่ผมมีเรื่องจะถาม ถ้าสมมติว่า หนุ่มๆหลายคนที่เขาแบบต้องใช้เฟซบุ๊กตัวเองดูใช่ไหมครับมันจะมีแบบแฝงไหมแฝงไหมแบบไม่เห็นว่าตัวเราแบบเป็นคนดู
สามารถใช้นามแฝงได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวแบบทางบ้านรู้เอา
ไม่ใช่นามแฝงใช้นามจริงเลย
อุ้ย
ก็ได้หมดแล้วแต่ที่บ้านเลยค่ะ
อะไรจะเกิดก็ฉันเกิดเกิดไป
พูดอะไรติดในอากาศแล้ว
พ่อบ้านใจว่าก็สามารถใช้ชื่อจริงได้เลยค่ะ
โอ้ยกล้ามานานแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่ 28 ไปนั่งดูสดๆเลยนะ ได้
หรือว่ารับชม live streaming ก็ได้ สามารถนอนดูนั่งดูหรือว่ายืนดูตะแคงดูได้หมดเลยค่ะจะมี
ทั้งนั่งทั้งนอนดูเลยล่ะ
พี่โหน่งถนัดนั่งหรือถนัดนอน
ผมถนัดยืนดูครับ
ถนัดยืนดู
ยืนดูยืนดูยืนดูดูดูยืนปาก
ดูได้ทั่วโลกนะเพราะเป็น live streaming ดูได้ทั่วโลกจะอยู่ที่ไหนของโลกบัตรซื้อได้ก็ thaiticketmajor.com เนี่ยคือก็ซื้อได้ทั่วโลกเหมือนกัน
อ่ะผมว่าแค่นี้รู้แล้วว่างานนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น เตรียมตัวไว้แล้วกันไม่ให้เตรียมตัวอย่างเดียวเตรียมเงินไว้299 บาท
ถูกมาก
วันที่
คุ้มมากนะฮะ
28 เตรียมตาเตรียมหู
ครับ
ตั้งสติให้ดี
ครับ
แล้วมาดูความสวยงามของน้องๆทั้ง 20 21ท่านนะอันนี้เหมยหลินอันนี้น้องคะแนนแต่ทั้งสองคนกินกันไม่ได้ไม่ใช่ไก่ย่าง ใช่ไหมอ่ะฝากอะไรมีฝากอะไรไหม
ก็ ทิ้งท้ายอีกรอบนึงนะคะสำหรับผลงานของพวกเรานะคะ
ได้ไม่น่าเกียรติบอกจะทำงานได้เร็วๆทีมงานรออยู่ ไปดีบอกจะทำงานจะไปเลยจะได้จบจะทำงานไป
ไปเลยเบอร์22ก่อนทำงานแล้วครับ
ใจอย่างแน่นอนนะคะเป็นรูปแบบ live streaming นั่นเองพร้อมกันทั่วโลก
เฮ้ยตุ๊กกี้
อันนั้นเบอร์22
เบอร์22ค่ะพี่
ไปไหนก็ไป
เนี่ยไปไหนก็ไปไม่มีรอเขาฉากเนี่ย
โอเค
เมื่อไหร่จะเสร็จ
โอ้ยก็
บอสบอสบอส
ลูกกี้หนึ่งใน21ท่านหรือเปล่า
ก็ไปคัดอยู่ค่ะไปออดิชั่นเขาเปิดหัวนมปุ๊บเขาออกไป
ไม่พูด
ไอ้บ้า ชั่วมากเข้าทีหลังชั่วสุด
ค่ะอย่าลืมนะคะวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เราจะเริ่ม live streaming เริ่มตั้งแต่2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป สามารถซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ หรือว่าโทร 022623456 ค่ะ
เจอกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ
น้องเหมยหลินกับน้องคะแนน
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับที่8 กุมภาพันธ์
จะถ่ายบรรยากาศกล้องนะบรรยากาศกล้องเลยบรรยากาศกล้องเออนี่ถ่ายตอนนี้เออเห็นก่อน
มาตอนบทนะครับ
เออบรรยากาศกล้อง
เขาฉากหนึ่ง
เอ้ย เอว ไอ้แฟน
ใครหลบที่โต๊ะเมื่อกี้เนี้ยข้าง